สิบ เครื่องมือที่ทำให้คุณหลุดพ้นจากความกดดันที่ต้อง productive ตลอดเวลา สวัสดีครับผมเธมส์เจ้าของเพจ THINKต่าง และนี่คือ ReadLabs Podcast ครับ Podcast ที่เชื่อว่าการอ่านคือการทดลองของชีวิต สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ReadLabs Podcast นะครับ Podcast ที่เชื่อว่าหนังสือแต่ละเล่มจะให้อะไรกับพวกเราแต่ละคนออกไปทดลองใช้ในชีวิตแล้วก็ได้บทเรียนกลับมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังไม่เหมือนกันเลยนะครับ วันนี้อยู่กับเธมส์เหมือนเดิมครับผู้เขียนหนังสือเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะฮะสิ่งที่เธมส์จะเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า four thousand Weeks นะครับ Time Management for Mortals เนาะหรือว่าภาษาไทยเนี่ยก็ แปลโดยสำนักพิมพ์ AmarinHowTo นะครับ ชื่อหนังสือภาษาไทยจะมีชื่อว่าชีวิตเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์นะครับวิธีบริหารเวลาสำหรับมนุษย์ทุกคนเพราะเราไม่ได้มีเวลาแต่เราคือเวลาครับนี่คือหนังสือ การบริหารเวลาที่ จะพูดว่ายังไงดีนะ เป็นหนังสือที่ชวนทุกคนมาบริหารเวลาโดยทำความเข้าใจกับแนวคิดเรื่องของ productivity สมัยนะครับที่จะทำให้เราไม่ติดกับดักเนาะของการบ้าความมี productivity ในการทำงานมากจนเกินไปจนลืมว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีชีวิตอยู่อย่างจำกัดนะครับแทนที่จะโฟกัสไปยังวิธีการเทคนิคต่างๆเนาะที่เราใช้ในการบริหารเวลาแบบ day to day เนี่ยนะฮะจนหลงลืมไปว่าเอ้ยภาพใหญ่ของชีวิตเวลาของชีวิตเราเหลืออยู่แค่ไหนภาพใหญ่เราต้องการอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับหนังสือเล่มนี้จะชวนเราตั้งคำถามถึงความสำคัญเนาะของเวลาในชีวิตของเรานะครับความมีข้อจำกัดของการเป็นมนุษย์เนี่ยคือต่อให้คุณพยายามจะทำทุกอย่างให้ productive ยังไงเนี่ยคุณก็จะรู้อยู่แล้วครับว่ามันไม่มีทางที่คุณจะทำงานทุกอย่างเสร็จได้ตามที่คุณต้องการเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานมันคือกระบวนการที่ไม่มีวันจบสิ้นนะครับมันจึงเป็นไปไม่ได้เลยครับที่เราจะต้องพยายามทำงานทุกอย่างให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาที่เรากดดันตัวเองและแบบทำแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะครับนี่คือเป้าหมายที่เราทำไม่ได้จริงทุกคนนี่คือหนังสือ four thousand Weeks นะครับก็สำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับเขียนโดยคุณ โอลิเวอร์ เบอร์เกอร์แมนนะครับก็สำหรับ ที่แปลเนาะสำหรับ AmarinHowTo เนี่ยแปลโดยคุณวาดฝันคุณาวงศ์นะครับก็ทำอ่านจบแล้ววันนี้นะครับสิ่งที่อยากจะเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยก็มาจาก บทหนึ่งแล้วกันจริงๆไม่ใช่บทหรอกเป็นตอนท้ายของหนังสือแล้วนะครับจะเรียกว่าภาคผนวกแล้วกันเนาะคือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราอ่านหนังสืออะไรสักเล่มหนึ่งนะครับมันมีสิ่งหนึ่งที่เทมอยากชวนทุกคนมาลองอ่านกันดูเหมือนกันนะก็คือเรื่องของภาคผนวกนะครับหรือว่า reference ข้างหลังของหนังสือนะครับคือหลายหนังสือหลายๆเล่มเนี่ยในภาคผนวกเนี่ยมักจะเขียนบทลงท้ายหรือว่าเทคนิคหรือแนวคิดหรือว่ารวมถึงที่มาของบทความต่างๆอะไรแบบนี้ไว้นะครับคือถ้าเราสนใจในหนังสือเล่มไหนในเรื่องในเรื่องเรื่องนั้นนะฮะ เราก็สามารถไปดูใน reference เหล่านั้นเนี่ยเราก็ไปหาข้อมูลต่อได้นะครับรวมถึงบางเรื่องเนี่ยเขาก็จะเอา ยกตัวอย่างเช่นหนังสือเล่มนี้แล้วกันเนาะเขาก็จะสรุปนะครับทั้งเล่มเอาไว้เลยนะครับว่าถ้าให้คุณ อ่านกลับมาเหมือนเหมือน recap คุณทั้งหมดอะเออว่าหนังสือเล่มนี้มันมีมันต้องการบอกอะไรคุณได้บ้างนะครับแล้วมีเทคนิคอะไรที่เป็นแบบ shortcut นะไม่ใช่ shortcut สิเป็นเหมือนสรุปแบบ short short นะสั้นๆมาให้นะครับมาให้คุณอ่านนะครับคุณก็จะเข้าใจแล้วก็ recap ทุกอย่างได้อย่างรวดเร็ว นะครับเช่นเดียวกันหนังสือเล่มนี้นะครับก็ตอนท้ายเนี่ยก็จะมีสรุป นะแนวคิดแล้วก็เครื่องมือที่สำคัญเอาไว้ให้นะครับว่าเออมันมีเครื่องมืออะไรบ้างที่ทำให้ตัวเราเนี่ยไม่รู้สึกว่าเราต้องติดกับดักของความ productive ตลอดเวลานะครับซึ่งในภาพผนวกเล่มนี้นะครับเขาก็เขียน บทลงท้ายไว้ว่าเครื่องมือสิบชิ้นสำหรับการเปิดใจรับขีดจำกัดของคุณนะครับอย่างที่เทมได้เล่าไปตอนต้นแล้วนะว่าหนังสือเล่มนี้จะชวนเรามาตั้งคำถามเกี่ยวกับความ productive ของชีวิตสมัยนะครับโดยตั้งต้นอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจในชีวิตว่าชีวิตคุณเนี่ยมันมีขีดจำกัดเว้ยมันไม่ใช่แบบเราทำทุกอย่างไปแบบโอ้โหเน้นแต่ productive ทุกวันทุกวันโดยที่เหมือนเป็นหุ่นยนต์น่ะทุกคนเราก็ไม่ได้ กลับมามองในภาพใหญ่มามองในความต้องการในชีวิตมามองว่าเวลาชีวิตของเราในภาพที่มันใหญ่ขึ้นกว่าความ productive ในแต่ละวันเนี่ยตกลงแล้วเราต้องการอะไรจากมันแล้วอะไรคือสิ่งที่มันไม่มีทางเป็นสิ่งที่เราทำได้จริงนะครับก็หนังสือในภาพผนวกเนี่ยก็จะบอกว่ามันมีเครื่องมืออยู่สิบชิ้นนะที่ทำให้เราใช้ในการยอมรับว่าตัวเราเนี่ยก็มีขีดจำกัดนะครับแต่ทีนี้ทำเพิ่มนิดหนึ่งคือการยอมรับว่าเรามีขีดจำกัดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเรา productive ไม่ได้นะทุกคนมันคนละเรื่องกันเลยนะครับเรายังคง productive ได้แต่ว่าความ productive เนี่ยมันจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจชีวิตที่มากขึ้นนะครับการมีความสุขกับชีวิตในหลายๆหลายๆด้านที่มากขึ้นรวมถึงการไม่กดดันตัวเองอ่ะไม่กลายเป็นมนุษย์ที่บ้า productivity จนลืมไปว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิตของพวกเรากันแน่นะครับสิบเครื่องมือนี้มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละเครื่องมือนะครับ เครื่องมือข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าให้เราใช้วิธีกำหนดปริมาณที่แน่นอนสู่การมี productivity หรือว่าผลิตภาพนะครับคือปกติถ้าแนะนำแล้วกันเนาะคืออย่างเทมเชื่อว่าในการทำงานหรือว่าในการใช้ชีวิตแล้วกันนะครับทุกคนจะมีสิ่งที่อยากจะทำเต็มไปหมดเลยมี list นะรายการอะไรเต็มไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะฮะทั้งการการทำงานของตัวเองหรือว่า list ในชีวิตของตัวเองเนี่ยนะครับทีนี้สิ่งที่คุณโอลิเวอร์เขาแนะนำเนี่ยก็คือว่าแทนที่เราจะทำตาม list ทั้งหมดนั้นน่ะภายในระยะเวลาแค่โอ้โหไม่เท่าไหร่ให้จบเนี่ยนะครับให้เราโฟกัสก่อนทุกคนให้เราหยิบบางสิ่งจาก list นั้นนะครับออกมาใส่ไว้ในอีก list หนึ่งนะเป็น list ที่เราตั้งใจว่าเราจะต้องทำสิ่งนี้ให้จบให้ได้นะครับหมายความว่าเราต้องเลือกแล้วแหละว่าอะไรคือสิ่งที่เราจะ สิ่งสำคัญที่เราต้องทำมันให้จบจริงๆภายในช่วงระยะเวลาที่เราต้องการ นะครับซึ่งการกำหนดช่วง การกำหนดงานก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ การกำหนดระยะเวลาที่เราจะทำงานใน list นั้นให้เสร็จก็เป็นสิ่งสำคัญ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอาจจะตั้งเป้าหมายว่า ผมจะทำงานในการทำงานประจำของตัวเองเนี่ยนะครับ ตั้งแต่แปดโมงจนถึงให้จบทุกอย่างให้ได้เนี่ยไม่เกินห้าโมงครึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะเลือกงานมานะครับ ว่าสมมุติว่าเรามีงานอยู่ใน list ทั้งหมด ยี่สิบ งานแล้วกันเนาะ วันเนี้ยเราอาจจะทำได้เพื่อให้จบห้าโมงครึ่งเนี่ยเราตัดสินใจแล้วว่างานที่สำคัญที่สุดของเราเนี่ยมีอยู่ ห้า งาน เราก็จะเอาไอ้ห้างานเนี่ยครับมาใส่ไว้ในตารางเวลาในการทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงครึ่งของเรา แล้วก็โฟกัสไปกับการทำมันให้จบภายในระยะเวลานั้นให้ได้ นะครับ เมื่อเราเริ่มเห็นว่าชีวิตเราเนี่ยมีระยะเวลาที่คุมไว้แล้วว่านี่แหละคือช่วงเวลาที่ฉันจะทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะโอ้โหพยายามทำยังไงให้คุณใช้เวลาเหล่านั้นอย่างชาญฉลาดที่สุด แล้วก็ทำงานออกมาได้ ได้ผลลัพธ์ตามที่คุณต้องการได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ โดยที่หลังห้าโมงไปใช่ไหมฮะ หรือว่าห้าโมงครึ่งไปเนี่ย คุณก็เวลาไปทำงานไปใช้กับชีวิตด้านอื่น ที่คุณรู้สึกว่ามันสำคัญกับชีวิตในภาพใหญ่ เมื่อคุณมองเห็นแล้วว่าอะไรคือสิ่งที่คุณจะสนใจกับมันนอกเหนือจากเวลางานบ้างอย่างไรบ้างเป็นต้นนะครับ นี่คือเครื่องมือที่หนึ่งนะครับ การกำหนดปริมาณที่แน่นอนนะครับของ productivity ในตามช่วงเวลาที่คุณกำหนดขึ้นมานั่นเองนะครับ นี่คืออย่างแรก อย่างที่สองครับ priority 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 นะครับ หรือว่าเรียงลำดับความสำคัญนะครับ เรียงลำดับความสำคัญ เรียงลำดับความสำคัญนะครับ คือ อ่า เขาก็เน้นนะเนาะ เน้นออกมาเป็นสามคำเลยนะว่า ชีวิตคุณเนี่ยยังไงคุณต้อง prioritize นะคุณต้องเรียงลำดับความสำคัญ นะครับ โดยที่ถ้าเป็นไปได้แล้วกันเนาะ ก็ลองพยายามโฟกัสไปกับเทมว่าโปรเจกต์ใหญ่ในชีวิตคุณอะเออ คือไม่รู้เคยได้ยินไหมนะ มันมี rule of third เนาะ ก็คือทุกอย่างในชีวิตนะครับ อ่า ถ้าให้ดีเนาะ พยายามโฟกัสให้กับสิ่งที่ไม่เกิน สาม อย่าง นะครับ ในภาพใหญ่ ถ้าคุณสามารถโฟกัสได้นะครับ มันจะทำให้ เราเนี่ยทำผลงานออกมาได้ดี หรือว่าได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการเนี่ยได้ดีมากขึ้นด้วย เพราะว่าคุณโฟกัสไง คุณไม่ได้โอ้โหทำทุกด้านแบ่งเวลาไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ยิ่งเราแบ่งเวลาให้กับเรื่องในชีวิตเยอะมากขนาดไหน เราสนใจในเรื่องต่างๆเยอะมากขนาดไหน เป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์เยอะมากขนาดไหนเนี่ยนะครับ คุณยิ่งแบ่งพลังงานของคุณไปลงตามกระจายตามแต่ละโปรเจกต์ของคุณมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีอะไรที่เห็นผลอย่างชัดเจนออกมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดลำดับ ความสำคัญเนี่ยจะเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆ ถ้าคุณอยากจะทำงานได้อย่างดี แล้วก็ให้คุณรู้จักใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขต่อไปด้วยนะครับ นี่คือข้อที่สองครับ อย่างที่สามครับ เขาบอกว่าให้คุณตัดสินใจล่วงหน้าว่าคุณจะล้มเหลวเรื่องอะไรนะครับ คือชีวิตคนเราเนี่ยนะฮะ มันไม่มีทางหรอกที่มันจะประสบความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นให้คุณคิดเผื่อไปก่อนเลยว่าถ้าคุณจะล้มเหลวเนี่ยนะ มีด้านไหนในชีวิตที่คุณคาดหวังว่า เอ้ย มัน มันไม่ต้องดีมากก็ไม่เป็นไรอ่ะ คือ คุณน่าจะเคยเห็นคนเก่งในโลกเนี่ยนะครับ มันมีใครที่ประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆด้านไหมทุกคน อ่า ลองคิดตามเธมนะครับ อีลอน มัสก์นะครับ มีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขไหมครับ อ่า ลองนึกตามเธมนะครับ หรือว่า อะไรเดีย อย่างคนที่เป็นนักดนตรีชื่อก้องโลกนะครับ บีโธเฟน หรืออะไรเงี้ยนะฮะ เขามีซิกแพค มีสุขภาพร่างกายเล่นกล้ามนะ โห body แบบดูดีอะไรขนาดนั้นไหมฮะ ก็ไม่ใช่ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในชีวิตคนน่ะ คือมันมีหลายด้านมาก แต่ว่าในแต่ละช่วงชีวิตของเรานะครับ เราต้องเลือกว่าด้านไหนคือสิ่งที่เราจะให้จัดลำดับความสำคัญมันเอาไว้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะต้องมีด้านที่คุณยอมที่จะ ยอมรับความล้มเหลวไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่า เออ มันคงไม่ได้ดีมากหรอกนะครับ แต่ว่านี่แหละคือระดับของความล้มเหลว หรือว่าระดับของความพึงพอใจที่ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันจะได้เท่านี้ และฉันจะยอมรับมันนะครับ นี่คือหนึ่งใน ผมว่ามันเป็น mindset ที่สำคัญมากเลยที่ทำให้คุณ ได้ยอมรับจริงๆว่าชีวิตคุณอ่ะ คือคุณมีเวลาจำกัดนะครับ มันไม่มีทางที่จะทำทุกด้านในชีวิตได้อย่าง perfect มัน เราอะแอบ อาจจะเอาเอาคนในโซเชียลมีเดียเนาะ ภาพของคนสำเร็จในแต่ละด้านเนี่ย เอามารวมกันนะครับ คนนั้นสำเร็จด้านการงาน คนนั้นสำเร็จด้านครอบครัว คนนั้นสำเร็จด้านสุขภาพ คุณเอามารวมกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าหารู้ไหมว่าแต่ละคนนั้นนะเขาสำเร็จกันคนละด้านถูกไหม แต่เราอ่ะดันเอาตัวเองอะนะครับ ไปเปรียบเทียบกับความสำเร็จในทุกๆด้านเหล่านั้น แล้วเราก็คาดหวังว่าตัวเองเนี่ยจะต้องสำเร็จในทุกๆด้านตามคนอื่นด้วยเช่นกัน ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ทำไม่ได้จริงทุกคน เพราะฉะนั้นกลับมาดูว่าเราให้ความสำคัญกับชีวิตในเรื่องไหนครับ และเรื่องไหนที่เราตั้งเป้าไปล่วงหน้าได้อยู่แล้วนะฮะว่า ปีเนี้ยนะช่วงชีวิตเนี้ยฉันเอาเรื่องเนี้ยไว้แค่นี้แหละพอละนะไม่ต้องกดดันตัวเองมากเกินไปครับ นี่คือเครื่องมืออย่างที่สามครับ อย่างที่สี่ครับเขาบอกว่าให้เรามุ่งเน้นไปยังสิ่งที่ทำเสร็จแล้วนะไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำให้เสร็จนะครับ อ่าจริงๆเธมเคยเขียนไว้ในหนังสือตัวเองด้วยนะครับอันนี้แต่ว่าไม่ได้มาจากหนังสือเล่มนี้นะคือเคย อ่าน แนวคิดตั้งนานแล้วแหละมาจาก Harvard Business Review นะครับแต่จำบทความไม่ได้นะแต่ว่ามันคือการบริหาร to do list ของเราอะให้เรารู้สึกว่าเราเราได้กลับมา reflect ตัวเองว่าเราทำงานสำเร็จอะไรบ้างนะครับคือปกติเนี่ยเวลาเราทำ to do list ไว้เยอะๆเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราแน่ๆเลยคือว่าคุณไม่มีทางทำตาม to do list ที่คุณ เขียนไว้อะ ได้สำเร็จทุกวันแน่นอนมันจะมีวันที่คุณมีงานแทรกเข้ามาครับมันจะมีวันที่อยู่ดีหัวหน้าก็จะบอกคุณว่าอุ๊ยช่วยทำอันนี้ให้หน่อยมีงานด่วนเข้ามาซึ่งเราไม่ได้หมายความว่าเราไม่เข้าใจเราไม่ทำถูกไหมครับแต่เพราะมันเป็นงานที่สำคัญมันเป็นงานที่ด่วนอย่างเงี้ยคืองานด่วนที่มาจากคนระดับสูงเนี่ยคือเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณต้องเลื่อนงานบางอย่างหรือว่าเลื่อน list บางอย่างของตัวเองเนี่ยออกไป นะครับก็เลยทำงานตามที่ตัวเองวางแผนไว้ไม่เสร็จ นะครับทีนี้หลายครั้งมันไอเหตุการณ์เหล่านี้ฮะมันทำให้บางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าเราล้มเหลวนะเราเฟลกับมันในทุกๆวันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่วิธีคิดหรือว่า อ่า mindset ที่ดีต่อการทำงานในระยะยาวเลยทุกคน แทนที่จะดูว่าคุณทำสิ่งที่คุณวางแผนเสร็จไว้ทั้งวันเนี่ยเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับ นะให้กลับมาดูดีกว่าว่ามันมีงานอะไรที่ฉันทำไปเสร็จแล้วบ้าง ต่างกันนะ งานไหนที่อยู่ใน to do list นะครับ มันอาจจะไม่ต้องเสร็จก็ได้ แต่คุณอาจจะทำงานอย่างอื่นที่อยู่นอก to do list เสร็จก็ได้ อย่างเงี้ยฮะ เนี่ย เพราะฉะนั้นคุณกลับมาลองทบทวนดูนะครับ ว่าใน ในทุกๆวันนะครับว่า อะไรคืองานที่คุณทำเสร็จแล้วในวันนี้บ้างครับ ไม่ว่ามันจะอยู่ใน to do list หรือว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่ใน to do list ก็ตาม อย่างน้อยเนี่ยคุณได้ทำอะไรบางอย่างเสร็จสิ้นในวันนั้นเสมอนั่นเองนะครับ นี่คือ ข้อที่สามนะครับ อ๋อ ข้อที่สี่ ขอโทษทีนะฮะ ถัดมาครับ ข้อที่ห้าครับ รวบยอดความใส่ใจของคุณนะครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า คือสมมุติว่าเวลาเราเล่นโซเชียลมีเดียแล้วกันนะทุกคน เราเห็น คนมาโพสต์ในโซเชียลเต็มไปหมดเลยครับว่าเรื่องนั้นก็ดี เรื่องนั้นก็น่าสนใจนะครับ เรื่องนั้นก็ทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับ กิจกรรมนั้นก็ดี กิจกรรมนั้นก็น่าไปเข้านะ อีคลาสนี้ก็น่าเรียนนะครับ คือเอาเป็นว่า อ่า เวลาเราเข้าไปในยุคในโซเชียลมีเดียยุคปัจจุบันเนี่ยนะฮะ เรากลัว fear of missing out อะ กลัว FOMO กลัวไม่ทันนะ กลัวไม่ทันคนอื่น คนนั้นก็ทำอย่างนั้นมา ฉันก็อยากจะทำด้วย คนนู้นทำอันนู้นมา ฉันก็อยากจะทำด้วยนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คุณทำอย่างนั้นไม่ได้ นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ โฟกัส แล้วก็เวลาในชีวิตคุณเนี่ยมีจำกัดเนาะ แทนที่เราจะเอาเวลาไปทำทุกเรื่องเนี่ย ซึ่งมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อ่า แล้วก็ทำได้ไม่ดีด้วยนะครับ ขอให้ คุณคุยกับตัวเองเยอะๆ แล้วก็ตัดสินใจนะ รวบยอดมาดีกว่าว่า เอ้ย เรื่องไหนกันแน่คือสิ่งที่ฉันอยากจะทำในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า ในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านี้ ฉันอยากจะใช้เวลาไปกับเรื่องไหน ที่ฉันเห็นเยอะแยะไปหมดเนี่ย เรื่องไหนที่มันสำคัญหรือมันเกี่ยวข้องกับฉันจริงๆกันแน่นะครับ ขอให้รวบยอดมันแล้วไปใส่ไว้ในเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันสำคัญสำหรับตัวคุณจริงๆ เป็นเรื่องที่คุณอยากจะทดลองทำจริงๆ มันมีทุกอย่างดีไปหมดครับ ทุกโอกาสดีไปหมดแหละทุกคน แต่เราไม่สามารถทำทุกอย่างที่ดีได้ครับ เพราะว่าเรามีเวลาในชีวิตเนี่ยจำกัดเหลือเกินทุกคน นี่คือข้อที่ห้าครับ ให้เรารวบยอดความใส่ใจของตัวเองนะครับ ถัดมาครับ ข้อหก ทุกคน โอบรับเทคโนโลยีที่น่าเบื่อและมีวัตถุประสงค์เดียวนะครับ คือคำว่าเทคโนโลยีที่น่าเบื่อเนี่ยจริงๆมันเป็นเทรนด์มาในช่วง สองสาม ปีหลังนี้แล้วกันเนาะ ก็คือเป็นเทคที่อาจจะจำกัดการใช้งานของคุณให้คุณรู้สึกว่าคุณหักห้ามใจตัวเองในการ โอ้โห ไม่เอาแต่เล่นสมาร์ทโฟนได้ หรือว่า อ่า เช่น ตัวจำกัดเวลาในการเล่นโซเชียลมีเดียของคุณ ซึ่งเป็นแอปเลยนะครับ ลงไว้ในมือถือเลยนะ ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยลดความ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนแบบอยากที่จะเล่นมือถือ อยากจะใช้เทคโนโลยีตลอดเวลา เป็น ทำให้ตัวเองมีสมาธิสั้นอย่างเงี้ย เออ มันอาจจะดีขึ้นได้ถ้าคุณใช้ไอ้แอป พวกเนี้ยเข้ามาช่วยเหลือนะครับ หรือว่า พยายามใช้เครื่องมือที่ ทำให้คุณเนี่ยทำได้อย่างเดียวนะ ไม่เกิด distraction ไม่เกิด การ เสียสมาธิไปยังเรื่องอื่นๆ สมมุติว่าอย่างนี้ สมมติว่าเราต้องการอ่านหนังสืออย่างเงี้ยครับ หลายคนชอบอ่าน e-book อาจจะอ่านใน iPad อย่างนี้นะ สมมุตินะครับ ปรากฏว่าพอคุณอ่านใน iPad เป็นไงฮะ โอ้โห เดี๋ยวไอ้ ไลน์ ก็เด้ง เดี๋ยว อ่า notification Facebook ก็มา คือทุกอย่างมันมารบกวนคุณไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเสียสมาธิถูก distract จากไอ้เรื่องเหล่านี้ กลายเป็นว่าแทนที่คุณจะได้อ่านหนังสืออย่างที่คุณต้องการใช่ไหมครับ คุณก็ไม่ได้ทำมันอย่างเต็มที่ แล้วคุณก็เสียเวลาไปกับอะไรก็ไม่รู้ แล้วหนังสือก็อ่านไม่จบสักที เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่คุณจะใช้ iPad อ่านอะไรพวกนี้เนาะ ก็คุณอาจจะทำได้โดยการปิด notification ทั้งหมดนะครับ เปิด Airplane Mode เพื่อให้มันกลายเป็นแค่เครื่องมืออ่านอย่างเดียว หรือว่าคุณอาจจะไปอ่านใน Kindle เลยนะ หรือว่าบางคนอย่างผมเนี่ย เดี๋ยวนี้เทมชอบอ่านหนังสือเป็นเล่มมากกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะว่าก็เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของ distraction เหล่านี้ แล้วก็การอ่านเป็นเล่มเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราโฟกัสกับมันได้มากกว่าจริงๆนะครับ นี่คือข้อที่หกนะครับ ก็คือโอบรับเทคโนโลยีที่มันน่าเบื่อ แล้วก็พยายามหาอะไรที่มันมีวัตถุประสงค์เดียวเพื่อทำสิ่งนั้นนะครับ ก็จะช่วยให้เรามีสมาธิแล้วก็โฟกัสทำสิ่งต่างๆที่ต้องการได้เสร็จสิ้นนะครับ เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ถัดมาครับข้อที่เจ็ดครับทุกคน แสวงหาความแปลกใหม่ในความจำเจครับ คือ ทุกคนมันมีรูทีนในชีวิตอยู่แล้วเนาะ ยิ่งคนทำงานประจำแบบเราๆเนี่ยนะฮะ เทมก็ทำงานประจำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันเนี่ยเรามักจะมีรูทีนในชีวิตที่เหมือนเดิมอะ บางทีก็เบื่อนะ เบื่อใช่ไหมฮะ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ก็พยายามจะบอกว่า เออ คือบางทีเราเลี่ยงไม่ได้หรอกครับ การที่เราจะมีรูทีนนะ มีชีวิตที่จำเจนะครับ คือรูทีนมันสำคัญอยู่แล้ว เพราะว่ามันทำให้เราไม่ต้องใช้สมองเยอะอะ ไม่ต้องใช้ความคิดเยอะไปกับการตัดสินใจเรื่องที่มันไม่จำเป็นนะครับ ซึ่งรูทีนมันเข้ามาช่วยให้เราเนี่ยลดภาระทางสมองอะเนาะ ยิ่งเรามีโหมดความคิดแบบ automatic มากเท่าไหร่เนี่ย คุณยิ่งประหยัดพลังงานสมองมากเท่านั้นนะครับ ซึ่งรูทีนมันช่วยเราเรื่องนี้แหละ ในทีนี้ประเด็นก็คือว่าหลายครั้งพอเราอยู่ในโหมดรูทีนตลอดเวลาเนี่ยชีวิตมันน่าเบื่อมากเลยทุกคน เอาอีกแล้ว เดี๋ยวตื่นนอนมาเดี๋ยวไปทำงาน เดี๋ยวกลับบ้าน กลับมานอนอีกแล้ว อย่างเงี้ย คือมันจะวนลูปไปแบบเนี้ยเรื่อยๆนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ เขาก็แนะนำว่าให้คุณพยายามทำชีวิตที่จำเจเนี่ย ให้มันดูแล้วมีความแปลกใหม่มากขึ้น ความแปลกใหม่เช่นอะไรครับ เช่น คุณเปลี่ยนทางวิ่งไปทำงานได้ไหม เออ คุณพยายามใส่ใจสังเกตกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงเวลามากขึ้นได้ไหม จากเดิมที่คุณอาจจะขับรถไปทำงานอย่างเงี้ยสมมุตินะ ขับไปทางเดิมนี่ก็ได้ แต่ว่าไม่เคยสังเกตแล้วว่าอีข้างทางนี้มันมีอะไรบ้างนะ คนแถวนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ต้นไม้แถวนี้มันเป็นยังไงบ้าง คือเราไม่เคยใส่ใจสิ่งที่มันอยู่รอบตัว เพราะว่าเราอาจจะเคยชินกับรูทีนเราเนี่ยจนมากเกินไป นะครับ เพราะฉะนั้นพยายามกลับมาใส่ใจกับโมเมนต์ในแต่ละช่วงเวลาให้มันมากขึ้น จริงๆเราพูดเหมือนมันง่ายเนาะ แต่ว่าเวลาเราทำจริงๆบางทีมันก็น่าเบื่อเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเราทำนะครับ มันก็จะทำให้เรามองเห็นในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยเห็นมันมาก่อนหลายๆครั้งเลยก็มีเหมือนกัน นะครับ หรือว่าคุณเปลี่ยนอย่างที่ฉันเล่าให้ฟังตอนแรกเนาะ เปลี่ยนทางกลับบ้านเนี่ยฮะ หรือว่าลองแวะกินข้าวในร้านที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะแวะมาก่อนนะครับ การไปในทิศไปในทางใหม่ๆอาจจะทำให้คุณเจอร้านใหม่ๆ คุณก็ลองกินร้านใหม่ๆก็ได้ กลายเป็นว่าเออไอสิ่งที่คุณทำซ้ำๆทุกวันเนี่ยนะ เดินทางกลับบ้านเนี่ยมันจะเป็นการเดินทางกลับบ้านที่น่าตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนั่นเอง นี่คือยกตัวอย่างนะครับในข้อที่เจ็ดนะครับ ถัดมาข้อแปดครับ เป็นนักวิจัยในความสัมพันธ์นะครับ พูดแบบนี้อาจจะรู้สึก เอ่อ งงนิดนึงเวลาอ่านภาษาไทยเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเขา เขา เขาต้องการจะบอกว่า คือในชีวิตคนเราอะนะครับ มันมีเรื่องความสัมพันธ์มาเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหลายครั้งเนี่ย พอเราเป็นมนุษย์ที่ productive มากๆเนี่ย ทุกคนเรามักจะกดดันคนอื่นเนาะ เรามักจะคาดหวังว่าคนอื่นก็ต้องทำแบบเนี้ยนะ เราต้องการ result แบบเนี้ยเพื่อให้มัน productive เนี่ย คนอื่นควรจะทำแบบนี้แบบนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยชีวิตของความสัมพันธ์เนี่ยมันคุมไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องของเราคนเดียว มันเป็นเรื่องของคนรอบตัวด้วย มันไม่ใช่แค่การตัดสินใจของเราคนเดียว แต่คนอื่นก็ต้องตัดสินใจด้วยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่เราจะมองว่าทุกคนต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับ ให้เราเหมือนพยายามเป็นคนขี้สงสัยอะ เขาเรียกว่า curious นะ curiosity นะภาษาอังกฤษนะครับ คือพยายามสงสัยเหมือนเป็นเด็กอะ อุ๊ย มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะ นะ คนนั้นคนนั้นเขาจะตัดสินใจยังไงต่อไปนะ เหมือนพยายามมองในแง่ดี แล้วก็ตั้งคำถามกับเรื่องเหล่านี้ พยายามมองให้มันว่า เออ ไม่ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงอะ เราก็จะตั้งคำถามต่อไป เออ แล้วมันจะเกิดยังไงต่อไปดีนะ มันจะเดินเรื่องมันนี้มันจะเป็นไปยังไงต่อไปนะ นะครับ ก็การตั้งคำถามแบบนี้จะทำให้เราเนี่ยลดความคาดหวังในความสัมพันธ์ลงนะครับ แล้วก็ไม่เอาตัวเองเป็นใหญ่ ไม่เน้น productivity นะ เอามาใช้กับเรื่องความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ดีขึ้นเนาะ ลดความคาดหวัง แล้วก็มีความสุขกับความสัมพันธ์ในชีวิตมากขึ้น เพราะว่าความคาดหวังลดลงนั่นเองครับ ถัดมาครับ ข้อที่เก้าครับทุกคน บ่มเพาะการทำความดีโดยไม่รั้งรอนะครับ ข้อนี้ขออ่านเลยนะ เพราะว่า เขียนไว้ได้ดีมาก แล้วก็ คิดว่าอ่านแบบตรงตัวเนี่ยนะครับ จะทำให้ทุกคนเข้าใจได้มากที่สุดนะครับ ก็ เขาเขียนไว้แบบนี้ครับว่า แน่นอนว่าผมยังคงพยายามฝึกฝนนิสัยที่ครูสอนการทำสมาธินะครับ เอ่อ เขาแนะนำเนาะว่าเมื่อใดก็ตามที่มีแรงกระตุ้นว่าอยากทำความดีผ่านเข้ามาในหัวนะ เช่น คุณอาจจะอยากให้เงินคนอื่น อยากจะไปเยี่ยมเพื่อน อยากจะส่งอีเมลชื่นชมงานของใครสักคนนะครับ ให้คุณทำตามแรงกระตุ้นเหล่านั้นโดยทันทีทุกคน แทนที่จะผลัดวันประกันพรุ่งมันไปทำทีหลังนะครับ เมื่อเราไม่ได้ทำตามแรงกระตุ้นแบบที่บอกเนี่ย มันไม่ใช่เพราะว่าเราใจจืดใจดำหรือว่าเราลังเลว่า คนที่จะได้รับน้ำใจนั้นน่ะคู่ควรกับมันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเพราะว่าทัศนคติที่มันจะเกิดจากความพยายามที่จะควบคุมเวลาของตัวเองให้ได้เนี่ยของพวกเราเนี่ยนะครับ เรามักจะบอกกับตัวเองว่าอะไรฮะ เราจะกลับไปหามัน เมื่องานด่วนของเรานั้นพ้นทางไปแล้ว คือพูดง่ายๆว่า อ๋อ ขอให้มีเวลามาก เวลาว่างมากกว่านี้หน่อยนะ แล้วจะไปทำ จะไปชื่นชมนะ จะไปหาอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นนะ คือพอคุณเรียงลำดับความสำคัญในชีวิตทีไรอ่ะ คุณก็จะเอางานมาเป็นข้ออ้างที่จะทำให้คุณ productive ตลอดเวลา แล้วก็เรื่องพวกเนี้ยมันก็กลายเป็นเรื่องที่คุณไม่ให้ความใส่ใจนะครับ แล้วก็ทำมันทีหลังเสมอเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไม่ได้ทำมันสักทีนะครับ ผู้เขียนก็เลยพยายามบอกพวกเราว่า เฮ้ย ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันเป็นเรื่องดีๆ ความรู้สึกดีๆกับคนอื่นเนี่ย ให้คุณทำเลยเถอะครับ ต่อให้คุณจะรู้สึกว่ามันไม่ productive เถอะ แต่ว่าไอ้ความสุขที่คุณได้ ทั้งจากตัวคุณเอง รวมถึงคนที่ได้รับสิ่งดีๆจากคุณเนี่ย เชื่อเถอะว่ามันมีคุณค่ามากกว่าจะไอ้ความ productive ที่คุณคาดหวังแล้ว คาดหวังอีกหนักหนา มันมีคุณค่ามากกว่านั้นแน่ๆนะครับ ก็โอ้น่าสนใจมากนะครับ ลองไปทำกันดู แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ เขาบอกว่า ฝึกที่จะอยู่เฉยๆนะครับ ข้อสิบนะครับ คือชีวิตคนเราเนี่ยมัน productive มากเกินไปนะทุกคน แล้วก็หลายครั้งเลยนะ มีคนมาปรึกษาว่า อุ้ย ผมเนี่ยพยายามที่จะทำให้ตารางในชีวิตผมเต็มไปด้วยงานทั้งหมดเลยนะครับ ก็เวลาเราเห็นใครที่ คือจริงๆก็ไปเคยเป็นคนแบบนั้นนะ คือทำให้ตารางชีวิตของตัวเองเต็มแน่นไปด้วยงานทั้งหมดไม่ให้มีเวลาว่างเลย เพราะรู้สึกว่ามัน productive มากเลย แต่คุณรู้ไหมว่าไอ้การ schedule เวลาชีวิตตัวเองแบบเนี้ย นี่คือหนทางที่นำไปสู่ความ burnout แบบต่อเนื่องในระยะยาวเลยอะทุกคน คือมัน productive จริงในระยะสั้น แต่ว่าชีวิตระยะยาวคุณเนี่ยมีปัญหาแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาว่างเนี่ยสำคัญมากในทุกๆวันนะครับ ที่คุณจะทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขอให้คุณ schedule เวลาว่างเผื่อเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นพักน้อย พักใหญ่ตลอดทั้งวัน ขอให้มีสล็อตเวลาพวกเนี้ยแทรกเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งเวลาว่างเนี่ย เวลาว่างที่ดีขอให้คุณเลือกใช้ไปกับการนั่งเฉยๆบ้าง นะ การนั่งเฉยๆนี่แหละเป็นการเคลียร์สมองที่ดีทำให้คุณแฮปปี้กับชีวิตได้อีกหนึ่งวิธีที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ลองไปทำกันดูครับ นี่คือทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ ที่เป็น เครื่องมือที่จะทำให้เราย้ำเตือนตัวเองว่าตัวเราเนี่ยมีขีดจำกัดนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราควรจะบริหารเวลาในชีวิตให้ตรงกับ ความสำคัญที่เราเห็นในภาพรวม แล้วก็เข้าใจซะดีเถอะว่าเราทำทุกอย่างไม่ได้นั่นเองนะครับ นี่คือหนังสือ four thousand Weeks นะครับ ที่เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้นะครับ ยังไงถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับ ของสำนักพิมพ์ AmarinHowTo นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใคร ชอบนะก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์พอดแคสต์นี้กันไว้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปเทมฝากหนังสือของตัวเองนะครับ ทิ้งท้ายเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านะครับ หนังสือที่จะชวนให้ทุกคนมาทำความเข้าใจกับการทำงานหนักสมัยนะครับ ว่าไม่ต้องทำงานหนักจนเป็นบ้าก็ก้าวหน้าในชีวิตได้นะครับ หาได้ที่ ซี เอ็ด Book นายอิน Kinokuniya และ B ทู เอส นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ